อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านยังจำหลิงเอ๋อได้ไหม หวังหลินลังเลเล็กน้อยจากนั้นมองดาวด้านหลังพี่น้องเฉิน พลังปราณจากดวงดาวแข็งแกร่งมากเพียงแค่ชำเลืองมองก็บอกได้ว่าดาวดวงนี้สวยงามแค่ไหน ปรมาจารย์ยี่เฉินเห็นอาการลังเลของหวังหลินจึงรีบเอ่ยขึ้นพี่หวังนอกจากดาววิญญาณวารีแห่งนี้แล้วภายในระยะหลายแสนลี้แถวนี้ไม่มีดวงใดดีเยี่ยมเท่านี้อีก นอกจากนั้นดาวก็ยังใหญ่ดีเราไม่รบกวนการฝึกฝนของพี่หวังหรอก ยี่ซิ่งและยี่หลงต่างก็มองความคิดของยี่เฉินออกจึงรีบชักชวนหวังหลิน หวังหลินบยักหน้าและคำนับฝ่ามือเมื่อเป็นเช่นนั้นข้ารบกวนท่านทั้งสามแล้ว ยี่เฉินหัวเราะไม่มีปัญหามีพี่หวังหลินอยู่บนดาวของเรานับว่าเป็นชื่อเสียงของเราแล้ว ยี่เฉินเอ่ยพลางก้าวถอยหลังและชี้ทางให้เล่จีมุ่งหน้าเข้าหาดาววิญญาณวารี ร่างเล่จีเล็กลงและเล็กลงจนกระทั่งกลายเป็นร่างเท่าคนธรรมดาติดตามหวังหลินและหัวโต ส่วนเจ้าสายลมหวนนั้นไม่กล้าเอ่ยอะไรข้ามเส้นและติดตามหวังหลินไปเช่นเดียวกัน ระหว่างทางสามพี่น้องเฉินพูดคุยกับหวังหลิน แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันพี่น้องเฉินไม่ได้ถามสิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกเมืองเนตรพูดเลยทั้งหมดต่างก็เป็นเซียนทรงพลังดังนั้นจึงใช้เวลาไม่นานมาถึงดวงดาววิญญาณวารีและเข้าสู่ชั้นบรรยากาศสายลมรุนแรงของชั้นบรรยากาศพัดผ่านเข้ามาแต่จริงๆแล้วมันไม่สามารถทำให้สั่นไหวได้เลย การเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเป็นเรื่องเล็กน้อย หลังจากผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศไม่นานนัก หวังหลินก็ลงมาถึงดาววิญญาณวารีซึ่งได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีจากพี่น้องตระกูลเฉิน พวกเขาสัมผัสถึงพลังปราณหนาแน่นหวังหลินสูดหายใจลึกและเต็มไปด้วยความชื่นชม สามพี่น้องเฉินลอบภูมิใจที่เป็นแบบนี้ที่นี่คือดาวเคราะห์เซียนที่ดีที่สุดภายในรัศมีหมื่นลี้ หากไม่ใช่เพราะอาจารย์เขาไม่มีทางที่ทั้งสามคนจะครอบครองดาวนี้ไว้ได้ หวังหลินหัวเราะดาวนี้ดีเยี่ยมปรมาจารย์ยี่เฉินหัวเราะหากพี่หวังชอบที่นี่ท่านสามารถพักอยู่ระยะยาวได้ข้ายินดีต้อนรับท่านขณะพูดคุยกระเรียนสวรรค์หลายตัวลอยข้ามผ่านก้อนเมฆการเคลื่อนไหวแต่ละตัวสวยงามยิ่ง กระเรียนหนึ่งในนั้นมีหญิงสาวชุดฟ้านั่งอยู่นางสวยงดงาม ระเบิดเสียงหัวเราะอันไพเราะก่อนที่เหล่ากระเรียนจะได้เข้าใกล้เสียอีกพี่สาวท่านบอกว่าท่านพบน้ำพุใต้ดินมันอยู่ไหนเล่า สตรีชุดม่วงนั่งอยู่บนกระเรียนอีกตัวด้านหลังหญิงสาวชุดฟ้า ใบหน้าเย็นเยียบแต่นางสวยงามโดดเด่นผิวเนียนดุจหยดดวงตาแพรวราวใบหน้ามีเสน่ห์ชวนให้ทุกคนหันมามอง หากมีใครโยนความหนาวเย็นออกไปจากนางได้คงมีเพียงหนทางเดียวที่อธิบายตัวตนของนาง ดวงตาสุกงอมและอบอุ่นหัวใจ ความเย็นเยียบของนางเป็นสิ่งเดียวยามที่นางหันใบหน้ามาเจอหญิงสาวข้างหน้านางเผยรอยยิ้มและเอ่ยเสียงอ่อนนุ่มน้องสาวอย่างกังวลไปเราอยู่ไม่ไกล ขณะนั้นนางเห็นสามพี่น้องเฉินและหวังหลินดวงตาเรียวงามกวาดผ่านไปก่อนจะยืนขึ้นและเอ่ยอย่างเคารพศิษย์เจ้าชโวคารวะอาจารย์และเหล่าสหายอาจารย์ลุงยี่หลงซึ่งเป็นพี่น้องลำดับสองเผยรอยยิ้มและมองหวังหลินหวังหลินนี่คือศิษย์ข้าเจ้าชโว หลังเอ่ยจบเขาก็หันไปหาหญิงสาวชุดม่วงเจ้าชโวทำไมยังไม่คำนับผู้อาวุโสหวังอีกสาวตาเรียวงามของหญิงสาวชุดม่วงร่อนไปบนหวังหลินจากนั้นเอ่ยอย่างเคารพขอคารวะผู้อาวุโส หญิงสาวที่อยู่บนกระเรียนเคยเห็นหวังหลินและคนอื่นๆแล้วขณะนั้นดวงตากลมโตกระพริบปริบๆและยิ้มออกมา ผู้อาวุโสหวังยังจำหลิงเอ๋อได้หรือไม่ น้ำเสียงเจ้ยเจ้าแฝงธรรมชาติของรากวิญญาณวารีน้ำเสียงนางทำให้หวังหลินยิ้มและพยักหน้าข้าจำได้แน่นอนไม่ใช่ว่าข้ามอบหมวกฟางและกระดิ่งให้เจ้าหรอกหรือ นางยิ้มและกำลังจะเอ่ยตอบแต่พลันนึกบางอย่างได้ใบหน้าแดงระเรื่องสายตากวาดไปหาหญิงสาวชุดม่วง หญิงสาวชุดม่วงเต็มไปด้วยสายตาประหลาดใจนางรู้จักน้องสาวคนนี้เป็นอย่างดี หลังจากนางกลับมาไม่กี่วันก่อนก็อดไม่ได้ที่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น มีผู้อาวุโสชื่อหวังซึ่งนางกล่าวถึงตลอดเวลาทุกครั้งที่นางพูดถึงเขาก็จะเกิดอาการตื่นเต้น นางชอบกระดิ่งคู่นั้นเป็นอย่างมากนางมักจะคาดไว้บนเอวและเล่นด้วยตลอดสองสามวันก่อนนางพูดเรื่องผู้อาวุโสหวังมากที่สุดจนเจ้าชวอดไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็น ตอนนี้เจ้าชไหวชำเลืองมองหวังหลินอีกรอบแต่ไม่อาจเห็นว่ามีอะไรพิเศษ ปรมาจารย์ยี่เฉินยิ้มพลางมองดูฉากเหตุการณ์นี้ขณะที่เขามองหวังหลินความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัวหลิงเอ๋อผู้อาวุโสหวังจะอยู่ที่นี่สักพักอย่ารบกวนเขาละจากนั้นเขาก็นำทางหวังหลินไป หวังหลินบยักหน้าให้หลิงเอ๋อและเดินทางต่อไปหัวโตและต้าซานติดตามไปด้วย เจ้าสายลมหวนมองหญิงสาวสองคนและถอนหายใจก่อนจะติดตามไปหลิงเอ๋อยื่นลิ้นใบหน้าแดงยังไม่หายไปไหนนางพูดคุยกับเจ้าชโวอีกครั้งอย่างมีความสุข และกระเรียนสวรรค์เหินออกไปไกล ปรมาจารย์ยี่เฉินจัดแจงที่พัดเป็นตำหนักสง่างามทางทิศตะวันออกของดาว สถานที่แห่งนี้โบราณและมีกลิ่นอายเทพ เนื่องจากตั้งอยู่ภายในภูเขายามมองไกลๆมันจึงดูเหมือนแดนสวรรค์ สถานที่แห่งนี้ยังเป็นจุดแห่งหนึ่งบนดาวที่มีพลังปราณหนาแน่นที่สุด หลังปล่อยหวังหลินไว้ที่นี่สามพี่น้องเฉินก็จากไปและตกลงว่าจะมาเยี่ยมพรุ่งนี้ พอส่งสามพี่น้องเฉินไปหวังหลินมองตำหนักหลายแห่งในภูเขาเบื้องหน้า แทบทุกยอดเขาจะมีอยู่หนึ่งตำหนัก เพิ่มพวกเขาไปด้วยแล้วที่นี่มีไม่น้อยกว่าสิบแห่งซึ่งสมบารมีเป็นอย่างยิ่งภายในภูเขามีต้นไม้สูงตระหง่านหลายต้นทั้งยังทำให้ผู้คนสงบจิตใจลงได้มากข้าจำเป็นต้องปิดด่านฝึกตนอยู่หลายวันต้าซานจะคุ้มครองข้าส่วนคนอื่นๆสามารถเลือกที่พำนักของตัวเองได้เลย กระนั้นก็ห้ามออกไปไกลเกินห้าสิบลี้หวังหลินออกคำสั่งไว้และมุ่งหน้าเข้าตำหนัก ต้าซานก้าวออกมาและติดตามหวังหลิน หัวโตลังเลเล็กน้อยก่อนจะเลือกตำหนักหนึ่งกับเล่จีสถานที่แห่งนี้ใกล้กับหวังหลินมากหากหวังหลินเรียกพวกเขาก็จะมาถึงได้ทันที ส่วนเจ้าสายลมหวนพลางถอนหายใจและเลือกตำหนักที่ห่างออกไปไกลเล็กน้อยเขาไม่อยากจะอยู่ใกล้หวังหลินมากเกินไปแต่ก็จำคำพูดไม่ให้เกินขอบเขตห้าสิบลี้ หวังหลินมาถึงตำหนักที่เขาเลือกไว้เพียงก้าวเดียวหลังจากชำเลืองดูก็เผยท่าทางชื่นชม ตำหนักแทบทั้งหมดที่นี่มีลักษณะต่างกันและมีความงดงาม หลังจากเข้าไปในตำหนักต้าซานนั่งลงด้านนอกไม่ขยับเขยื้อนคุ้มครองหวังหลินตามหน้าที่ ตำหนักหรูหรายิ่งและเต็มไปด้วยเครื่องประดับตกแต่งบนพื้นมีลวดลายขนาดใหญ่แต่ไม่ปลดปล่อยแรงผันผวนออกมา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ค่ายกลแต่เป็นแค่การประดับประดาตรงกลางมีเตาหลอมขนาดเท่าสามคนโอบก้านธูปหนาเท่าแขนกำลังไหม้อยู่ข้างในควันลอยฟุ้งขึ้นแพร่กระจายภายในตำหนักที่นี่มีเสื่อหยกสีม่วงด้วยเห็นได้ชัดว่าเป็นสถานที่สำหรับฝึกฝน อีกทั้งยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสลักเชื่อมเข้าด้วยกันบนกำแพงรอบๆภาพจิตรกรรมที่วาดออกมาเป็นรูปของเหล่าเซียนหลายคนล้อมรอบด้วยก้อนเมฆยินดีต้อนรับท่าน หวังหลินมองไปรอบๆท่าทีพึงพอใจมากสถานที่แห่งนี้กว้างใหญ่และเหมาะสมกับการหลอมสมบัติมันยังเงียงสงัดดีเยี่ยมกับการปิดด่านฝึกตนหวังหลินแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด จากนั้นนั่งลงบนเสื่อหยกม่วงและค่อยๆหลับตาลง พลังดั้งเดิมเต็มทั่วร่างระดับบ่มเพาะขั้นส่องสวรรค์ระดับกลางแพร่กระจายออกมา หวังหลินนั่งอยู่ที่นี่เป็นเวลาสามวันระหว่างเวลานี้มีสามพี่น้องเฉินมาหาแต่ไม่ได้รบกวนพวกเขารออยู่ชั่วครู่พูดกล่าวอำลาและจากไป ค่ำคืนสามวันถัดมาดวงดาวในท้องฟ้าเปล่งประกายเจิดจ้าสายลมมืดพัดผ่านทำให้ใบไม้ใบหญ้าพริ้วไหวแต่ก็เงียบเสียงด้วย หวังหลินนั่งอยู่ในตำหนักหลังจากไม่ได้ขยับเยื้อนมาสามวัน พลันลืมตาขึ้นมาสองลำแสงสว่างพุ่งออกมาจากดวงตา วินาทีที่เขาลืมตาราวกับลำแสงกระพริบผ่านตำหนักมืดแห่งนี้และทำให้มันกลายเป็นกลางวัน เวลาสามวันรวมกับการบ่มเพาะระหว่างทางในที่สุดข้าก็ทำให้ระดับบ่มเพาะมั่นคงในขั้นส่องสวรรค์ระดับกลางสูงสุด ด้วยร่างเทพโบราณข้าสามารถสู้กับเซียนขั้นชำระสวรรค์ระดับกลางได้ แต่นี่ก็ยังไม่พอจะเดินทางไปยังดินแดนวิญญาณปีศาจ หวังหลินพึมพำเงียบเพียงชั่วครู่เขาก็ตบกระเป๋าทำให้แสงสีฟ้าสายหนึ่งพุ่งออกมา แสงสีฟ้าครามนี้ทำให้ตำหนักมีหมอกสลัวทันทีข้างในแสงสีฟ้าครามคือโล่เล็กห่อหุ้มอย่างสมบูรณ์ มันถูกหลอมด้วยวัตถุดิบที่ไม่รู้จักมีคลื่นก้อนเมฆคล้ายจะลอยอยู่ข้างในดูงดงามยิ่ง โล่สีฟ้าหมุนวงกลมรอบหวังหลินสี่ครั้งก่อนที่มันจะแน่นิ่งอยู่เบื้องหน้า แม้กระทั่งแสงสีฟ้าครามจากโล่ก็ดูเหมือนจะแข็งค้าง เมื่อมองโล่ข้างในแสงสีฟ้าครามดวงตาหวังหลินส่องสว่างขึ้น ตอนที่เขาเห็นเจ้าสายลมหวนนำมันออกมาครั้งแรกหวังหลินรู้สึกถึงกลิ่นอายเทพโบราณจากมัน อย่างไรเสียกลิ่นอายนี้ก็ไม่ได้รุนแรงนักราวกับมันถูกผนึกเอาไว้ หากไม่ใช่ว่าหวังหลินเป็นเทพโบราณไม่มีใครจะรับรู้ถึงมัน ในความทรงจำของตู่ซือไม่ได้หลอมสมบัติชิ้นนี้ อย่างไรก็ตามในช่วงยุคโบราณมันมีเทพโบราณหลายตน ดังนั้นมันจึงอาจจะถูกเทพโบราณตนอื่นหลอมขึ้นมา หวังหลินขบคิดพลางยกแขนขวาขึ้นแสงสีฟ้าครามของโล่ลอยเข้าหาเขาท้ายที่สุดโล่ก็ร่อนลงในฝ่ามือ หลังจากมันเข้ามาใกล้เขากลิ่นอายเทพโบราณก็ยิ่งสังเกตได้มากขึ้น หวังหลินมองโล่ด้วยดวงตาส่องสว่างหลังจากสังเกตมันอยู่สักพักสายตาจับจ้องไปบนร่องรอยอีกด้านหนึ่งของโล่ เอ๊ะตอนที่เก้าร้อยแปดสิบสองโล่ฟ้าคราม ร่องรอยนั่นคือมังกรข้ามผ่านหมู่เมฆมังกรสีฟ้าล้วนเหมือนมังกรสมุทรกลิ่นอายเทพโบราณโผล่ออกมาจากโล่และถูกรอยนี้ขวางเอาไว้ มันจึงไม่สามารถแพร่กระจายออกมาได้มากนักซึ่งมันผนึกกลิ่นอายไว้ในโล่ หวังหลินขบคิดอยู่นานก่อนจะยกแขนขึ้นและกดประทับลงบนรอย จังหวะสัมผัสพลังขับไล่รุนแรงระเบิดออกมาผลักดันนิ้วหวังหลินให้ออกห่างโล่แสงครามสั่นเทารอยมังกรส่องสว่างเจิดจ้าพุ่งขึ้นถึงสูงสุดและเปลี่ยนกลายเป็นมังกรฟ้า ร่างมังกรฟ้ายาวกว่าร้อยฟุตกลืนกินไปกว่าครึ่งตำหนักเกล็ดมังกรสวยงามยิ่ง ขณะที่มันขดตัวจึงดูสง่างามยิ่งมันอ้าปากร้องคำรามและพยายามกลืนกินหวังหลิน อสูรบัดซบดวงตาหวังหลินเย็นเยียบยื่นแขนขวาออกมาพายุพุ่งออกเข้าไปกวาดใส่มังกร เขาคว้าร่างมังกรฟ้าและกำลังจะบดขยี้มัน แต่ในจังหวะนั้นดวงตามังกรฟ้าพลันส่องสว่างร่างเปล่งประกายและปลดปล่อยแสงสีฟ้า ก่อตัวเป็นมังกรฟ้าตัวเล็กกว่าทั้งยังพยายามจะกลืนกินหวังหลินอีก หวังหลินเย้ยหยันพลังแข็งแกร่งที่สุดอยู่ตรงระหว่างคิ้วเขา หากดวงตาที่สามเปิดออกแม้กระทั่งร่างเทพโบราณยังด้อยกว่า จากนั้นก็มีลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าอีกด้วย เจ้าแรนหาที่ตายระหว่างคิ้วเปิดรอยออกมา แสงสีแดงรุนแรงโผล่ออกมาจากรอยร้าวเหมือนกับหลุมดำทั้งยังแฝงพลังดึงดูดมหาศาล เจ้ามังกรฟ้าเต็มไปด้วยดวงตาตกใจมันร้องคำรามพลางต้องการล่าถอย ทว่ามันอยู่ใกล้หวังหลินเกินไปวินาทีที่มันลืมตาก็ถูกดูดเข้าไปข้างในแล้ว ในตำหนักได้ยินแต่เพียงเสียงสะท้อนของมังกรเท่านั้น มังกรฟ้าในมือหวังหลินอ่อนแอทันทีและส่องแสงหม่นจากนั้นหวังหลินบีบแน่นเจ้ามังกรสลายแสงสีฟ้าครามกระจัดกระจายปรากฏเพียงชิ้นส่วนขนาดเท่าเล็บก้อยในมือหวังหลิน บนชิ้นส่วนนี้มีมังกรฟ้าแกะสลักเอาไว้คล้ายกับมีชีวิตยืนยาวหากคนธรรมดาเห็นคงตกตะลึง หวังหลินถือชิ้นส่วนเอาไว้พลางสำรวจอย่างละเอียด เขาสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ใกล้เคียงกับรอยวิหกศักดิ์สิทธิ์ตรงระหว่างคิ้ว สำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์มีวิหกเพลิงเต่าดำมังกรฟ้าและพยัคฆ์ขาว หรือนี่จะเป็นของสำนักมังกรฟ้าศักดิ์สิทธิ์หลังครุ่นคิดหวังหลินก็เก็บไว้ในกระเป๋า สายตาสอดส่องไปบนโล่แสงสีครามเล็กๆเมื่อไร้มังกรฟ้ากลิ่นอายเทพโบราณก็เต็มไปทั่วโล่แต่เห็นไม่ชัดนัก หวังหลินขมวดคิ้วพลางสำรวจอย่างละเอียดจากนั้นหรี่ตาแคบ แม้ร่องรอยมังกรฟ้าจะหายไปแล้วมันยังมีวังวนสีครามหมุนอย่างเชื่องช้าก่อนหน้านี้มันถูกซ่อนเอาไว้ เมื่อร่องรอยหายไปวังวนจึงเผยออกมาแทน วังวนนี้ไม่ได้ทรงพลังนักแต่หลังจากหวังหลินสังเกตอย่างละเอียดก็เห็นพลังดั้งเดิมหลายสายอยู่ภายใน พลังดั้งเดิมนี้ไม่มีความสามารถในการโจมตีมันคือสัมผัสวิญญาณ สัมผัสวิญญาณนี้ผสมผสานกับกลิ่นอายเทพโบราณถึงกระนั้นมันก็ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์จึงทำให้ไม่สามารถแยกสัมผัสวิญญาณนี้ออกไปได้เว้นแต่ผู้นั้นจะมีพลังของเทพโบราณ เหล่าเซียนขั้นสามจะสลายได้หรือไม่หวังหลินก็ไม่ทราบ ถึงอย่างนั้นเขารู้ว่าเจ้าสายลมหวนไม่สามารถสลายสัมผัสวิญญาณได้ซึ่งเป็นเหตุผลว่ามันยังอยู่จนถึงปัจจุบัน สัมผัสวิญญาณที่ทิ้งเอาไว้ในโลกนี้มีบางอย่างแปลกประหลาดหวังหลินขบคิด หากเขาไม่ลบสัมผัสวิญญาณนี้ออกไปกลิ่นอายเทพโบราณไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ จึงทำให้พลังของโล่นี้ไม่สามารถแสดงผลได้เต็มศักยภาพ หลังขบคิดอยู่สักพักหวังหลินเต็มไปด้วยสายตามุ่งมั่นยกดัชนีขวาขึ้นมาและสูดหายใจลึก ดวงดาวเทพโบราณระหว่างคิ้วหมุนเป็นวงกลมพลังอำนาจเทพโบราณรวมกันในดัชนี วินาทีนั้นหวังหลินประทับนิ้วลงไปดุจสายฟ้าฟาด ดัชนีพุ่งตรงเข้าใส่วังวนเล็กๆด้านข้างของโล่ พลังอำนาจเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์จากดัชนีพุ่งเข้าใส่และปะทะกับมันเพียงเสี้ยวพริบตากลิ่นอายโบราณก็โผล่ออกมาจากวังวนที่สั่นเทาและรวมกันเข้าหาดัชนีหวังหลิน ขณะเดียวกันกลิ่นอายเทพโบราณก็เปลี่ยนไปมหาศาลเมื่อแยกสัมผัสวิญญาณออกมาได้ น้ำเสียงทรงเกียรติดังก้องในความคิดหวังหลินข้าคือจักรพรรดิมังกรฟ้าศักดิ์สิทธิ์และข้าถูกขังไว้ในแดนสวรรค์พิรุณ คนที่ช่วยข้าออกมาได้จะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นมังกรฟ้าส่งข้อความข้ากลับไปที่สำนักมังกรฟ้าศักดิ์สิทธิ์ และสำนักจตุรเทพจะทำตามคำขอเจ้าหนึ่งอย่างกลิ่นอายข้าอ่อนแอและกลัวว่าจะไม่สามารถอยู่ได้นานนักข้าหวังว่าคนที่ได้รับข้อความนี้จะรีบมาช่วยข้าในเร็ววัน ร่างหวังหลินสั่นเทาก่อนจะทันคิดสิ่งใดได้วังวนสีฟ้าเล็กๆนั่นก็หายไปกลิ่นอายเทพโบราณระเบิดมาแทนที่ ไม่รู้ว่ากลิ่นอายเทพโบราณนี้ถูกผนึกไว้ในโล่นานแค่ไหนตอนนี้มันระเบิดออกมาดุจพายุสีหน้าท่าทางหวังหลินเปลี่ยนไปและคว้าโล่ฟ้าพุ่งออกไปนอกตำหนักยืนอยู่ใต้ดวงดาว วินาทีที่เขาโผล่ออกมากลิ่นอายเทพโบราณในโล่ก็ระเบิดพุ่งพล่านอย่างสมบูรณ์ กลิ่นอายแข็งแกร่งมากแม้กระทั่งหวังหลินยังสั่นเทา กลิ่นอายเทพโบราณไร้ที่สิ้นสุดพุ่งพล่านออกมาก่อตัวเป็นภาพมายาเทพโบราณที่ปรากฏในโลกภาพมายานี้พร่ามัวและดวงดาวหมุนติ้วจนมองไม่เห็นว่ามันมีกี่ดาวตอนนี้โล่ที่เดิมทีมีขนาดเท่าแขนพลันขยายออกไปจนมีขนาดหลายสิบฟุตทั้งยังเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ ขณะที่มันขยายตัวออกไปกลิ่นอายทรงพลังแพร่กระจายโล่ขยายออกไปจนกว้างมากกว่าพันฟุตจากนั้นเผยแรงกดดันเหนือจินตนาการลงไปบนโลก สามพี่น้องเฉินสังเกตสิ่งนี้ได้แล้วและกำลังพุ่งเข้ามาแต่ละคนเฝ้าดูด้วยสายตาตกตะลึง หวังหลินก็แทบไม่เชื่อสิ่งที่เห็น นี่มันสมบัติแบบไหนกัน ตัวสมบัติเป็นโล่ข้าคิดว่ามันจะเป็นสมบัติป้องกันแต่นี่มันใหญ่เกินไป ดูที่จิตวิญญาณสมบัติที่ก่อขึ้นมาสิมันแทงเสียดฟ้าข้าไม่เคยเห็นจิตวิญญาณสมบัติเช่นนี้มาก่อนสหายเซียนหวังต้องเพิ่งจะได้สมบัตินี้มาแน่และกำลังจะปรับแต่งมันสามพี่น้องเฉินพูดคุยกันเสียงเบาและพอจะเดาข้อเท็จจริงได้ ห่างออกไปไกลเหล่าเซียนทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนดาวพลันตื่นจากการฝึกฝน ระดับบ่มเพาะแต่ละคนไม่ได้สูงส่งเพียงพอจึงสัมผัสได้เพียงแรงกดดันยิ่งยวด พวกเขาไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหนราวกับหากเคลื่อนไหวท้องฟ้ากำลังจะบดขยี้ลงมาหลิงเอ๋อบ่มเพาะพลางมองกระดิ่งเบื้องหน้ายิ่งนางมองก็ยิ่งชอบมันแต่ในจังหวะนี้เองแรงกดดันทรงพลังตกลงมาใส่ จากนั้นแสงสีฟ้าส่องประกายจากหน้าอกเพื่อช่วยต่อต้านแรงกดดันนี้ เบื้องหน้าแสงสีฟ้าหลิงเอ๋อรู้สึกเพียงอึดอัดเท่านั้นนางลุกขึ้นพลางคิ้วขมวด เดินออกไปด้านนอกจนเห็นกับตาริมฝีปากเล็กเปิดกว้างและไม่เชื่อสิ่งที่เห็นณเส้นขอบฟ้าคือยักษ์ตนหนึ่งกำลังหมอบลงยักษ์ตนนั้นสูงทะลุฟ้าหากมันยืนขึ้น เพียงแค่เหยียบเท้าก็ทำให้ดาวพังทลายได้แล้ว หัวโตและพรรคพวกคนอื่นเหาะเหินออกมาเช่นเดียวกัน และต่างตกตะลึงกับฉากเหตุการณ์เบื้องหน้าร่างเล่จีสั่นสะท้านดวงตาเกรงขามมองภาพมายาเบื้องหลังโลกเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าบนดาวมันยักษ์มีเสาต้นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สายเลือดราชวงศ์ซึ่งเป็นที่สักการะของเผ่าพันธุ์ของที่สักการะกล่าวถึงยักษ์แบบเดียวกันนี้ เจ้าสายลมหวนเฮ่นคนแรกที่รับรู้ถึงความผิดปกติเขาลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ ใบหน้าซับซ้อนมองไปยังโล่ยักษ์ข้างตัวหวังหลินเขาได้รับโล่นี้มาจากศัตรูที่เขาสังหาร หลังจากศึกษามันเขาก็ตกตะลึงและตระหนักได้อย่างเลือนลางว่ามันเกี่ยวข้องกับสำนักจตุรศักดิ์สิทธิ์เขาคงไม่ใช้มันง่ายๆจึงหยิบออกมาในสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเท่านั้น ตัวเขาเองก็สามารถทำลายอักขระมังกรฟ้าได้ แต่ด้วยระดับบ่มเพาะจึงเห็นแต่เพียงวังวนสีฟ้าข้างใต้เท่านั้น ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถทำลายวังวนได้ดังนั้นจึงทำให้สมบัติเหลือแบบเดิมตอนนี้เขาไม่คาดคิดว่าหวังหลินจะทำลายผนึกวังวนได้ในไม่นานขณะที่เพิ่งได้รับไป ตอนนี้ยิ่งกวาดกลัวหวังหลินมากขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ หวังหลินไม่ใช่คนธรรมดาหากข้าติดตามเขาข้าจะไม่ทำตัวเองเสื่อมเสียเจ้าสายลมหวนถอนหายใจ หวังหลินจ้องโล่ที่กำลังขยายตัวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม โล่ขยายตัวจากก่อนหน้านี้ หนึ่งพัน ฟุตจนเกือบเกือบ สามพัน ฟุตแล้ว ยิ่งมองโล่ใกล้ขึ้นมันก็ยิ่งเหมือนกำแพงมันดูหนักมากแต่ไม่มีใครกล้าประเมินพลังของมันต่ำไป เพราะมันคือสมบัติของเทพโบราณ ภาพมายาของเทพโบราณที่ปรากฏด้านหลังโล่นั้นท้ายที่สุดมันสูงเกินไปเกินกว่าคนบนดาวจะเห็นได้ทั้งหมดชั่วขณะนั้นโล่หยุดขยายตัวเทพโบราณก้มศีรษะมันลงมาแค่เพียงศีรษะก็ปกคลุมทั้งท้องฟ้า ดวงดาวที่กำลังหมุนวนระหว่างคิ้วค่อยๆชะลอลงและจากนั้นหยุดอย่างสมบูรณ์ เมื่อมันหยุดดวงตาหวังหลินส่องสว่างเจิดจ้าเผยความตกตะลึงและปิติยินดีนี่นี่มัน